วันนี้จะผัดเผ็ดปลาไหลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออเออ อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับวันนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้มาเที่ยวบ้านลุงบุญนะครับผม
ตันสักกำครับ พี่น้อง
เจอกันนะครับ
ให้บัตันสักกำ ครับพอแกจะอยู่บ้านก็ครับ โดยหาเจ้าของบ้านมาอยู่ก็ <laughs> เออครับลุงบุญไปตัวหาลุงน้อยครับนี่ครับลุงบุญไปตัวหาลุงน้อยนะครับนะครับ อ่าวันนี้ผมมาเก็บ ใบมะกรูดนะครับนี่เก็บใบมะกรูด นะครับวันนี้มีเมนูเด็ดครับพี่น้องครับ วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับพี่น้องครับ ตามชมครับว่า จะทำอะไรกินนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไป ผมพาไปดูกันนะครับ ได้อะไรกินวันนี้นะครับ เมนูเด็ด <laughs> เมนูเด็ด นะครับ เมนูปลาไหลครับ นี่ วันนี้เมนูปลาไหลครับวันนี้ วันนี้จะผัดเผ็ด ปลาไหลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ได้มาสดๆร้อนๆนะครับเพราะว่าสั่งไว้นะครับสั่งพ่อหลวงดำไว้นะครับ นี่ครับ กิโลนึงครับโอ้นี่เป็นเพียฮื้อ เพียฮื้อหลายอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ตามชมนะครับต่อ บรรยากาศวันนี้ก็ วันนี้จะมีพายุเข้านะครับ นี่ครับ วันนี้จะมีพายุเข้านี่ครับ ต่อต่อ ลม วันนี้วันที่ สิบห้านะครับมีนาคม ครับพายุจะเข้านะครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับโอ้
ับ เอฟซี
วันนี้
ตัวจริง
เมนูเด็ดครับเมนูเด็ดตัวนี้
วันนี้มีโรเด็ดอีกแล
เอ้
ว
ที่แกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ด
แกงเผ็ดปลาไหลครับท่านผู้ชม
ผัดเผ็ดปลาไหล
นี่ เผ็ดปลาไหลครับนี่ครับ หอมขาวหอมแดงกะปิครับใส่กับน้ำพริกแกงเผ็ดของเรานะครับเนาะ สุดยอดครับสุดยอดอ่า
ปลาไหลสดๆ
นี่ครับโอ้ปลาไหลสดๆครับ
ได้เลยน่ากินน่า
นี่ เออสุดยอดครับนี่ครับ ขาดลุงน้อยเนาะลุงน้อยบ่อยู่ครับลุงน้อยไปหาบ้านบ่เจอครับผม
ปลาปลาไปปลาไว้ไหนมั้ง
อืมหาไปไหนหู
เหมาะเหมาะ
เพิ่นกำลังแปลงหน้าบ้านหน้าร้านใหม่ครับเดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
ได้ถ่ายพอนะครับเนาะ วันหลังก่อนครับ
อุ้ย
เด็ดสุดเด็ดสุดเด็ดนี่ครับวันนี้
ครั้งแรกต้องเอากระเทียมลงนิดนึง คั่วกระเทียมให้หอม
<laughs> คลิปที่รอคอย <laughs> โอเคนะครับผัดเผ็ดปลาไหลครับท่านผู้ชมนะ น้ำพริก พริกสูตรเด็ดครับใส่
น้ำพริกปลาหนุ่ยน้ำพริกปลาหนุ่ยทำเอง
วันนี้ วันนี้ อากาศเย็นๆครับพี่น้อง อากาศเย็นๆฝนจะตกนะครับ ลมสีสุยๆ นะครับ ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดสวดลงไปโอ้โห สุดเด็ดสุดเด็ด ไปแลบๆ <laughs> อย่าได้ลืมเลือน น้ำพริกแกงถ้วยเก่า มันหล่อเลี้ยงเรา อ่าเรียบร้อยเออใจ หางเพชร ผัดพริก
คั่วจนหอม
ครับครับ
นี่เซฟลักไม่อยู่
นี่ลุงหน่วยไม่อยู่ครับวันนี้ไปหาบ้านไม่อยู่นะครับปีเจอปลาไหลของเราสุดยอด
เซฟลอง
มืดไปหน่อยครับนี่แฟต มาถ่ายคลิปมันได้นี่แบตแบตนี่เหลือ น้อยกว่าแต่ครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้หอมนะ หอมมากครับปลาไหลรอครับ หอมสามบ้านมั้งครับนี่ สามสี่บ้าน <laughs> ตำแรกว่า <laughs> หอมแดงยังเป็น <laughs> นิดหน่อย ตัวโอ้ แบบ ปลาไหลครับพี่น้องอืม เน้นๆครับเน้นๆเลยครับ
ถ้าหอมเดี๋ยวต้องเอาเหล้าขาวใส่เป๊กหนึ่ง
ลืมบุกเกลือสูตรเด็ดครับใส่ไป
เหล้าขาว
เอาแล้วขาวใส่ครับน้อง ไฟก่อน เหรอ อ๋อ ยอดสุดยอด
เหล้าขาวมันดับกลิ่นดับกลิ่น
จะกินข้าวครับ บรรยากาศ หมูขัว ครับ เสือก็ลุง เสือแข็งนะเดี๋ยว <laughs>
เย็น
เชฟเชฟ รอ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 ฝีมือนะครับ รอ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 
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดสุดยอดครับ
ไหนลองชิม
ปีบาวมาพอดีครับปีบาวมาพอดี
ไม่ไม่ตักชิมหน่อย
นะครับ นะครับเอา
เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวแกจะเปิด
บรรยากาศนะครับเนาะ
ชิมฝีมือ
แกจะปิดคลิป
เอาบรรยากาศก่อน
ช่างนุ่มช่างนุ่ยให้ก่อน
ช่างบุญ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออเอออ่ะ
อืม อร่อยอร่อย
เดี๋ยวผมตำน้ำพริกนะพี่ ตั้งหนึ่งได้เลยอัน
ฆ่าเชื้อซะหน่อย
<laughs> สุดยอดแล้วสุดยอด
สุดยอด
อืม สมุนไพรแก้วมาแล้วครับพี่น้อง ปาดเต็มแก้วเลยดู ปะโตปะโต
เดี๋ยวจานมาไว้
นี่ครับ ดูหน้าตาน่ากินนะครับวันนี้ วันนี้ลุงบุญเป็นคนโชว์ฝีมือครับผมก็ได้ตำน้ำพริก
เลิกครับ
นะครับนี่ก็สุดยอดครับ
เยี่ยม เฮ้ยได้กินก็
พอกินพอครับพี่น้อง
โอ้ก็ได้กินหมดละ ปลานี่
ถามมานุ้ยได้กินก็อืม
ปลา ปลาของแฟน ปลาของแฟน กินบอก
กระตะวันเป็นปลาของแฟน อันนี้ปลานครสวรรค์นะ
ปลา หมดน้องว่าปลาขึ้นเดียว
เยี่ยมเยี่ยม อืม
จานรอบๆ
โอเคครับ
คนทุกคนถืออะไรแชร์นะครับผม
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ
นะครับกดแชร์นะครับ สุดยอดครับวันนี้
กดติดตามนะครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ